เป็นการ ให้ พระวิญญาณบริสุทธิ์ทำงานครับสร้าง ลักษณะนิสัยของเราสร้างกมลสันดานของเรา ด้วยเหตุนี้นะครับไม่ว่าเราจะพยายามทำ ดีปานใดก็ตามเราจะได้เพียงแค่บางส่วน นะครับ และถ้าเราทำไม่ถึงเราก็จะใส่หน้ากากของศาสนาให้คนเข้าใจให้คนคิดว่า เรามีลักษณะนิสัยที่ดี นี่แหละครับเป็นปัญหาทุกวันนี้นะครับที่ คริสเตียนเล่นละครคริสเตียนเล่นศาสนาเพราะว่าเมื่อไปไม่ถึง มาตรฐานนั้นไปไม่ถึงจุดนั้น ไปไม่ถึง ลักษณะนิสัยที่พระเจ้าต้องการให้เราเป็นเพราะคริสเตียนรู้ครับรู้ว่าเขาใส่หน้ากากรู้ว่าเขาเล่นละครแต่ไม่รู้ ถึง ชีวิตความสัมพันธ์สนิทกับพระวิญญาณบริสุทธิ์พอเพียงโดยพระคุณของพระเยซู ซึ่งเป็นข่าวดีซึ่งเป็นสิ่งที่คริสเตียนควรจะเข้าใจและศึกษาให้ถ่องแท้นะครับว่า ลักษณะนิสัยที่ดีหรือกมลสันดานแบบพระเจ้า ไม่ได้มาโดยกำลังและความสามารถอันทุลักทุเลของเราครับ แต่ เราจะต้องสนองตอบต่องานของพระวิญญาณบริสุทธิ์สร้างลักษณะนิสัยของเราด้วยนิสัยทุลักทุเลหรือว่าความสามารถอันทุลักทุเลไปสู่ ลักษณะนิสัยไพบูลย์ ที่สมบูรณ์ในอนาคตนะครับไม่ทราบพี่น้องพอจะเข้าใจไหมครับระหว่างคริสเตียนที่ เดินไปและสวมหน้ากากว่าตนเองชอบธรรมแล้วกับคริสเตียนที่รู้ตัวเองว่ายังบกพร่องอยู่แต่โดยพระคุณของพระเจ้าเขาก็กระเสือกกระสนเดินไปเรื่อยๆครับแล้วก็พัฒนาแล้วก็เตือนใจตัวเองให้ดีขึ้นไม่ใช่ว่า ตำหนิตัวเองหรือว่าถอยหลัง ในเมื่อมันบาปแล้วก็บาปไปในเมื่อมันไม่ดีก็ไม่ดีไปแต่ว่า ไม่ได้ตำหนิตัวเองถ้าพลาดอีกล้มอีกหรือว่าหลงหายอีกนะครับแต่เป้าหมายสูงสุดคือเขาจะเดินไปในทางของพระเจ้า สู่ความ ไพบูลย์หรือว่ามีลักษณะของพระคริสต์ในชีวิตจิตใจของเขาอย่างแท้จริงอันนี้เป็นเรื่องที่เราพูดถึงครับและเป็นแนวทางของวิชานี้นะครับเราไม่พยายามที่จะสร้างความรู้สึก ให้พี่น้อง คิดว่าเราจะต้องสมบูรณ์ด้วยกำลังความคิดหรือพลังคำสอน เสริมสร้าง positive thinking หรือจิตวิทยาไม่ใช่เลยนะครับ แต่เป็นวิชาที่เราจะ ให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ครับสร้างลักษณะนิสัยที่ดีเหล่านั้น ตามเวลาและ แบบแผนของพระองค์ในแต่ละคนแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะครับ ดังนั้นอันนี้มันละเอียดอ่อนและมันเป็น มันเป็นการสร้างสรรค์แบบของพระเจ้านะครับ ว่าพระเจ้าไม่ได้จำกัดวิธีสร้างลักษณะนิสัยของคนหนึ่งคนใด มาเป็นหลักสูตรตายตัวนะครับแต่ว่าแต่ละคนนั้นจะมีรูปแบบแตกต่างกัน เพื่อจะมีความหลากหลายนะครับแต่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันได้ ในพระธรรมโรมบทที่แปดข้อที่หกบอกว่าจิตใจของคนบาปนำไปสู่ความตายแต่จิตใจที่พระวิญญาณทรงนำ ควบคุมนำไปสู่ชีวิตและสันติสุขอืมนี่แหละครับจิตใจของเรา จะเปี่ยมล้นไปด้วยชีวิตและสันติสุข ในเส้นทางที่เราไปสู่กมลสันดานที่ดี เราจะไม่ตำหนิตัวเองเราจะไม่อนุญาตให้งานของ การกล่าวหากล่าวร้ายการตำหนิตนเอง ความบกพร่องนะครับมาอยู่ในจิตใจเราเด็ดขาดถ้าเราเข้าใจกฎแห่งพระคุณของพระเยซู ว่าพระเจ้ารักเรา ไม่ลืมหูลืมตานะครับชั่วดียังไงพระเจ้าก็รักเรา จะล้มจะพลาดจะหลงหายจะตั้งใจไม่ตั้งใจ จะดื้อด้านกระด้างกระเดื่อง เหมือน ชนอิสราเอลในพระคัมภีร์ก็ตาม ความรักของพระเจ้าไม่เปลี่ยนแปลงไปในตัวเราเลยอันนี้ต้องมั่นใจนะครับต้องมีอยู่ ในจิตใจเราทุกคนแต่ว่าไม่ได้มีไว้เพื่อให้เรา ตามใจตัวเองหลงละเลงไปใน ความบาป ต่อไปนะครับแต่จะเป็นความเข้าใจและความรู้สึกที่เราจะเกรงใจพระเจ้าสุดๆในความรักในพระคุณอันมากล้นของพระองค์จนเราเกรงใจพระเจ้าครับจนเรา เลิกที่จะทำบาปเลิกที่จะเปลี่ยนนิสัยแบบนั้นคือคือไม่เล่นละครไม่หลอกตัวเองไม่เอา รูปแบบของ เนื้อหนังเข้ามา แทนความรักอันยิ่งใหญ่ของพระองค์นะครับ ในลูกาบทที่สิบเอ็ดข้อสิบสามบอกว่าถ้าแม้ท่านเองซึ่งเป็นคนชั่วยังรู้จักให้สิ่งดีๆแก่บุตรของท่านยิ่งกว่านั้นสักเพียงใดพระบิดาของท่านในสวรรค์ย่อมประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์แก่บรรดาผู้ที่ทูลขอพระองค์นี่แหละครับ พระเจ้ารักเราเหมือนลูกนะครับพระองค์ทรงเป็นพ่อพระบิดาของเรา พระองค์ต้องการให้เรา มีความเข้าใจและความ สัมพันธ์กับพระองค์แบบแบบนี้นะครับความสัมพันธ์พ่อลูกไม่ใช่ว่า เจ้าพ่อลูกช้างเข้ามาหากันไม่ใช่ครับแต่เป็นความสัมพันธ์ใกล้ชิด รักแนบแน่นสนิทติดสนิทอยู่กับพระเจ้า ยอมพระเจ้ารักพระเจ้าเกรงใจพระเจ้านะครับละอายแก่ใจ ละอายในความรักและพระคุณความดีของพระองค์มากจนเราเลิกทำบาปครับ ละอายใจต่อพระองค์ที่ทรงสิ้นพระชนม์บนกางเขนเพื่อเราและทำทุกอย่างเพื่อเรา แม้ว่าเรายังจะกลับไปทำบาปอีกแม้ว่าเราจะเล่นละครใส่หน้ากากยังไงก็ตามพระเจ้าก็รอคอยวันที่เราจะกลับมาหาพระองค์เหมือนบุตรน้อยหลงหายครับ เป็นความสัมพันธ์ลึกซึ้งแบบนี้ที่ผมกำลังพูดถึงว่ากมลสันดานที่ดีลักษณะพระคริสต์จะผุดโผล่มาในชีวิตประจำวันของเราครับ